กิจการบทที่ ยี่สิบหก และกษัตริย์อากริปปาจึงตรัสกับเปาโลว่า เจ้าได้รับอนุญาตให้พูดแก้คดีเองได้ ดังนั้นเปาโลจึงโบกมือของตนแล้วเริ่มแก้คดีว่า ข้าแต่กษัตริย์อากริปปา ข้าพระบาทถือเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ยืนแก้ข้อกล่าวหาทั้งปวงของพวกยิวอยู่เฉพาะพระพักตร์ฝ่าบาทในวันนี้ ที่ข้าพระบาทรู้สึกเช่นนี้ก็เพราะว่าฝ่าพระบาททรงคุ้นเคยกับขนบธรรมเนียมและข้อขัดแย้งต่างๆทั้งมวลของชาวยิวเป็นอย่างดี ฉะนั้นขอทรงอดทนฟังข้าพระบาทเถิด ชาวยิวล้วนทราบแนวทางการดำเนินชีวิตของข้าพระบาทมาตั้งแต่เด็ก นับแต่ถือกำเนิดในบ้านเมืองของข้าพระบาทเอง และทั้งในกรุงเยรูซาเล็ม โดยพวกเขาได้รู้จักข้าพระบาทมาเนิ่นนาน และหากพวกเขายินยอม พวกเขาก็สามารถเป็นพยานได้ว่า ข้าพระบาทใช้ชีวิตตามนิกายที่เคร่งครัดที่สุดในศาสนาของพวกข้าพระบาท คือเป็นฟาริสี ณ บัดนี้ที่ข้าพระบาทถูกไต่สวนในวันนี้ ก็เพราะข้าพระบาทมีความหวังในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้กับเหล่าบรรพบุรุษ เป็นพระสัญญาที่พวกข้าพระบาทสิบสองตระกูลคาดหวังว่าจะเป็นจริง ขณะภาคเพียรปรนนิบัติพระเจ้าทั้งกลางวันกลางคืน ข้าแต่กษัตริย์ เพราะความหวังนี้เองพวกชาวยิวจึงกล่าวหาข้าพระบาท เหตุใดพวกท่านจึงเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะทรงให้คนตายเป็นขึ้นมา ข้าพระบาทเองก็เคยเชื่อว่าควรทำทุกวิถีทางเท่าที่เป็นไปได้เพื่อต่อต้านพระนามของพระเยซูแห่งนาซาเรต และนั่นแหละคือสิ่งที่ข้าพระบาทได้ทำในกรุงเยรูซาเล็ม ข้าพระบาทได้จับประชากรของพระเจ้าหลายคนเข้าคุก โดยอาศัยสิทธิอำนาจของพวกหัวหน้าปุโรหิต และเมื่อพวกนั้นถูกฆ่า ข้าพระบาทก็เห็นดีด้วย หลายครั้งข้าพระบาทไปตามธรรมศาลาต่างๆเพื่อลงโทษคนพวกนั้น และพยายามบีบบังคับให้เขากล่าวคำหมิ่นประมาทพระเยซู ข้าพระบาทโกรธเกลียดเขายิ่งนัก ถึงกับตามไปข่มเหงพวกเขาที่เมืองต่างๆในดินแดนอื่นๆ ในการเดินทางคราวหนึ่ง ข้าพระบาทกำลังจะไปยังเมืองดามัสกัส โดยระดับสิทธิอำนาจและการมอบหมายจากพวกหัวหน้าปุโรหิต ข้าแต่กษัตริย์ ประมาณเที่ยงวัน ขณะอยู่ระหว่างทาง ข้าพระบาทเห็นแสงสว่างจากฟ้าสวรรค์ แสงนั้นเจิดจ้ายิ่งกว่าแสงอาทิตย์ ส่องรอบข้าพระบาทกับเพื่อนร่วมทาง พวกข้าพระบาททั้งหมดล้มลงกับพื้น และข้าพระบาทได้ยินเสียงหนึ่งพูดกับข้าพระบาทเป็นเสียงภาษาอาราเมกว่า เซาโลเอ๋ย เซาโลเอ๋ย เจ้าข่มเหงเราทำไม เป็นการยากที่เจ้าจะขัดขืนความประสงค์ของเรา แล้วข้าพระบาทถามว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นผู้ใด องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบว่า เราคือเยซูผู้ที่เจ้ากำลังข่มเหง บัดนี้จงลุกขึ้นยืนเถิด เราได้ปรากฏแก่เจ้าก็เพื่อแต่งตั้งเจ้าเป็นผู้รับใช้ และเป็นพยานถึงสิ่งที่เจ้าได้เห็นเกี่ยวกับเรา และสิ่งที่เราจะสำแดงแก่เจ้า เราจะช่วยเจ้าให้รอดพ้นจากพี่น้องร่วมชาติของเจ้าเอง และจากชาวต่างชาติ เราจะส่งเจ้าไปหาพวกเขา เพื่อเปิดตาของพวกเขาและหันพวกเขาจากความมืดมาสู่ความสว่าง และอำนาจของซาตานมาหาพระเจ้า เพื่อพวกเขาจะได้รับการอภัยโทษบาป และได้อยู่ในหมู่ผู้ที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ โดยความเชื่อในเรา นับแต่นั้นข้าแต่กษัตริย์อากริปปา ข้าพเจ้าจึงไม่ขัดขืนต่อนิมิตจากสวรรค์ เริ่มแรกข้าพระบาทประกาศแก่คนทั้งหลายในเมืองดามัสกัส จากนั้นแก่คนทั้งหลายในกรุงเยรูซาเล็ม และทั่วแคว้นยูเดีย และแก่ชาวต่างชาติด้วย ข้าพระบาทประกาศว่า พวกเขาควรกลับใจใหม่ หันมาหาพระเจ้า และพิสูจน์การกลับใจใหม่ด้วยการกระทำของตน ด้วยเหตุนี้เอง พวกยิวจึงจับกุมข้าพระบาทที่ลานพระวิหาร และพยายามจะฆ่าข้าพระบาท แต่เพราะพระเจ้าทรงช่วยข้าพระบาทมาจนถึงทุกวันนี้ ข้าพระบาทจึงได้มายืนอยู่ที่นี่ และเป็นพยานต่อทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อย ข้าพระบาทไม่ได้พูดเรื่องอื่นใด นอกเหนือจากสิ่งที่บรรดาผู้เผยพระวจนะและโมเสสกล่าวไว้ว่าจะเกิดขึ้น คือที่พระคริสต์จะต้องทนทุกข์ทรมาน และจะทรงสำแดงความสว่างแก่ประชากรของพระองค์เอง และแก่คนต่างชาติ ในฐานะที่ทรงเป็นผู้แรกซึ่งเป็นขึ้นจากตาย เปาโลกล่าวแก้คดีถึงตรงนี้ เฟสทัสก็ตะโกนขัดขึ้นว่า เปาโล เจ้าเสียสติไปแล้ว เจ้าร่ำเรียนมาก ทำให้คลุ้มคลั่งไป เปาโลตอบว่า ใต้เท้าเฟสตัส ข้าพเจ้าไม่ได้คลุ้มคลั่ง สิ่งที่ข้าพเจ้าพูดเป็นความจริง และมีเหตุมีผล กษัตริย์ทรงคุ้นเคยกับเรื่องเหล่านี้ดี และข้าพเจ้าสามารถทูลได้อย่างเปิดเผย ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าไม่มีสักสิ่งที่พ้นพระเนตรพระกรรณ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำกันอย่างลับๆ ข้าแต่กษัตริย์อากริปปา ฝ่าพระบาททรงเชื่อเหล่าผู้เผยพระวจนะหรือไม่ ข้าพระบาททราบว่าฝ่าพระบาททรงเชื่อ แล้วอากริปปาจึงตรัสกับเปาโลว่า เจ้าคิดว่าในเวลาสั้นๆเท่านี้ เจ้าจะชักชวนให้เราเป็นคริสเตียนได้หรือ เปาโลทูลตอบว่า ไม่ว่าในเวลาสั้นหรือยาว ข้าพระบาทก็อธิษฐานต่อพระเจ้า ว่าไม่เพียงฝ่าพระบาทเท่านั้น แต่ขอให้คนทั้งปวงที่ฟังข้าพระข้าพระบาทอยู่ในวันนี้ เป็นอย่างข้าพระบาท เว้นแต่ไม่ได้ถูกล่ามโซ่อย่างนี้ กษัตริย์ทรงลุกขึ้น ผู้ว่าการพระนางเบอร์นิส และคนทั้งปวงที่นั่งอยู่ด้วยก็ลุกขึ้นพร้อมกับพระองค์ พวกเขาออกไปจากห้องนั้นและพูดกันว่า คนนี้ไม่ได้ทำสิ่งใดที่สมควรรับโทษถึงประหารชีวิตหรือจำคุก กษัตริย์อากริปปาตรัสกับเฟสทัสว่า ถ้าชายคนนี้ไม่ได้ถวายฎีกาถึงซีซ่า ก็ปล่อยเขาไปได้ เอเมน